ทำไมไปอยู่แลนเขียวไม่ไปอยู่แลนน้ำเงิน
เฮ้ยเดี๋ยวต้องซ่อมเอ้ยเติมน้ำมันก่อน
เติมทำไม แต่ทำไมต้องไปแลนเขียวไม่ไปแลนน้ำเงินวะ ไอ้ เลี่ยอ๋อ แล้วมึงก็ตอมอหนีบอกกูสิบอกกูทีว่ามึงตอมอไปเลยบอกกู ว่ามึงตอมอออกไปเลย กูดูทรงแล้ว บาปกรรมครั้งนี้เป็นของกูคนเดียวกูว่าแล้ว ของแท้